สวัสดีตอนเช้าวันที่ 24 ครับพี่น้องครับ ณ เวลานี้เนี่ยนะฮะ ลิงก์จากรัฐสภาออกมาแล้วนะครับ มาตรา 77 ให้ประชาชนแสดงความคิดเห็นนะครับในร่างพรบ เงินผดุงเกียรติทหารผ่านศึกบัตรชั้นที่ 2 3 4 นะครับณเวลานี้นะครับก็ฝากเรียนไปยังพี่น้องทหารผ่านศึกทั่วประเทศนะครับครอบครัวทหารผ่านศึกและภาคประชาชน ทุกท่านนะครับขอความกรุณาลงแสดงความคิดเห็นให้เยอะๆนะครับเพื่อช่วยทหารผ่านศึก นะครับที่ลำบากยากไร้นะครับให้ได้รับ การพิจารณาเรื่องของเงินผดุงเกียรติรายเดือนนะครับเดือนละ 3,000 บาทนะครับต่อไปนะครับเพราะว่า มาตรา 77 เนี่ยนะครับ ต้องไปประกอบกับ ร่างพรบที่ เสนอต่อนายกรัฐมนตรีนะครับเพื่อให้ท่านพิจารณาและก็ลงนามนะครับเข้าสู่วาระหนึ่งในสภานะครับก็ฝากถึง พี่น้องทหารผ่านศึกครอบครัวทหารผ่านศึกและภาคประชาชนนะครับ ช่วยสนับสนุนพรบฉบับนี้ด้วยนะครับขอบคุณมากครับจาก01นะครับประธานกลุ่มพี่น้องเพื่อนนักรบไทยทุกหมู่เหล่า แล้วก็คณะกรรมการกลุ่มพี่น้องเพื่อนนักรบไทยทุกหมู่เหล่านะครับ ก็กราบขอบคุณทุกท่านนะครับขอบคุณมากครับ